นะจะเอาพอยแบบไหนเห็นไหมครับ คือมันดีมากเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่ดีมาก ซึ่งพีชอบมากกับหมวดแบบนี้ อันนี้เฉพาะ Portrait นะครับ กล้องหน้า ถือว่าแค่นี้ก็เหลือๆครับ ไม่ต้องใช้ครับ อันนี้ถ่ายด้วยกล้องหน้าที่เป็น ไอ จี Story นะครับ เอาฟิลเตอร์แบบนี้แล้วกัน ถ่ายแบบฟิลเตอร์แบบนี้เนาะ ครับ PrePlay นะครับ วันนี้เพจะมารีวิวในการถ่ายกล้องหน้าในตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ครับ ในหมวดต่างๆกล้องหน้าเป็นไงบ้างเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูแล้วก็ถ่ายให้ดูเรียวๆว่าเป็นไงบ้างเลย อันนี้คือหมวด Portrait นะครับ หมวด Portrait สามารถปรับเป็นคนเดียวหรือว่าสองคนที่เป็นมุมกว้างนิดนึงนะครับนี่อันนี้จะมีหมวดครับ ซึ่งเป็นหมวดที่พีชอบมากคือ Color Point นะครับ ซึ่งมันสามารถปรับความเข้มของด้านหลังของได้เป็นขาวดำซึ่งชอบมาก เห็นไหมครับว่ามันเป็นขาวดำแล้วก็หมวดครับนี่ฉากหลังเป็นสีที่เราไม่ต้องการเห็นไหมว่ามันจะเอาขอบฉากหลังของเราออกนี่ครับปรับได้จะเอาแบบนี่มันเท่มากเลยอ่ะชอบมาก อันนี้เป็นหมวดที่พีชอบมาก Portrait ลูกเล่นของ Samsung นะครับก็ใกล้ๆเคียงกับตัว Apple ก็ถือว่าโอเคไม่นะครับนี่อันนี้เป็น Mono อันนี้ Stereo ครับซึ่งเป็นหมวดที่พีชอบมากเลยตรงนี้นี่ในการถ่ายซึ่งชอบครับบอกเลยอันนี้เบอร์นะครับปรับได้เจ็ดระดับนะครับนี่ปรับได้เจ็ดอันเลยแล้วแต่คนชอบครับจะเอาเบอร์แบบไหนมาดูครับว่ารูปภาพเป็นไงบ้างนะครับนี่ครับเฮ้ยมันมันโอเคมากอะแต่ skin tone จะออกอมเหลืองนิดหน่อยนะแต่ skin tone สวยงามมากอะชอบอะกล้องหน้าคือโอเคมากเลยอะตัดขอบดีนะแต่มันก็แอบไม่ค่อยเนียบๆเท่าไหร่แต่ถือว่าโอเคนะมันเหมือนหลอกๆอ่ะมันอาจจะรออัปเดตในอนาคตเนาะนี่ครับเหมือนกันเลยผมว่าอาจจะรออัปเดตในอนาคตครับนี่เฮ้ยตัดตัดขอบตรงนี้ดีนะเอาตรงๆตัดขอบดีขอบตรงนี้ตัดดีนะครับเห็นไหมเฮ้ยอันนี้เอานำไปถ่ายพื้นหลังได้นะโอเคมากพี่ชอบหมวดนี้ครับหมวดที่ว่าให้เป็นด้านหลังสีไม่มีสีแล้วก็ด้านหน้าเป็นบุคคลที่เรารู้สึกว่ามันโอเคมากเลยกับเอฟเฟกต์ตัวนี้เราเปลี่ยนเอฟเฟกต์หลังได้นะครับผมกับตัวนี้ถือว่าปรับได้นะจะเอาพอยแบบไหนเห็นไหมครับคือมันดีมากเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่ดีมากซึ่งพีชอบมากกับหมวดแบบนี้อันนี้เฉพาะ Portrait นะครับกล้องหน้าถือว่าแค่นี้ก็เหลือๆครับไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันเสริมครับซึ่ง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม ก็จัดเต็มมาให้เราก็ถือว่าโอเคมากกับตัวนี้รู้สึกว่าชอบมากเลยครับนี่นี่ครับบางทีอาจจะมีเสียงเข้าขออภัยนะครับเพราะว่าพีก็อยู่นอกสถานที่นะนี่ครับนี่เลย ครับเราก็บันทึกได้หรือว่าละทิ้งได้นะครับผมกับตัวนี้ ต่อมานะครับเราก็ปรับได้เป็นสองระดับต่อมากล้องหน้านะครับกล้องหน้าถ้าถ่ายแบบนี้พี่รู้สึกว่าในตอนถ่ายนะสีมันสวยงามมากเลยครับเห็นเพื่อนๆเห็นไหมสีมันสวยนะครับในการถ่ายนี่ สีสวยครับเรากดชัตเตอร์ไปเลยแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บตัวอย่างเช่นถ้าเราจะเดินแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับว่ากล้องหน้ามันจะออกอมเหลืองอยู่นะครับอาจจะรอตัว Samsung อัปเดตแล้วกันนะครับว่าเป็นไงบ้างสำหรับกล้องหน้านะครับแต่ก็ถือว่าคุณภาพกล้องหน้าก็ดีนะการใช้งาน นี่ครับเห็นว่า skin tone มันจะออกโทนเหลืองๆนิดหน่อยนะครับผมในการใช้งานกับกล้องหน้าตัวนี้แต่คุณภาพกล้องหน้าก็ถือว่าโอเคครับพี่รู้สึกว่าโอเคมากในการใช้งานกับตัวนี้ นี่ เห็นไหมครับว่าอันนี้พีถ่ายจริงๆนะนี่ครับอันนี้พีอยู่ข้างในครับแสงก็ถือว่าโอเคแต่มันอาจจะอมเหลืองนะเห็นไหมว่ามันอมเหลืองจริงๆนะครับ กับตัวนี้ นี่เห็นไหมสีผิวครับมันออกโทนสีเหลืองจริงๆนะอาจจะรอซัมซุงอัปเดตแต่พีชอบนะ skin tone นี้มันรู้สึกว่าสีมันสดดีครับเห็นไหมว่าสีมันสดดีนี่ ครับวันนี้โอนะครับ วิดีโอก็กล้องหน้าก็เคยรีวิวไปแล้วรู้สึกว่ากล้องหน้ามัน skin tone ดีแล้วก็การสั่นถือว่าโอเคมากถ่ายได้สูงสุดตัวนี้เลย สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับแต่ถ้าเรา นี่ ปรับได้หลายแบบครับการถ่าย กล้องหน้าแต่กล้องหน้านะครับผมไม่มีตัวที่เป็นแบบการสั่นนะอย่างเช่นนี่มันจะมีเฉพาะกล้องหลังนะครับที่เป็นการสั่นนะถ่ายได้สูงสุด สอง เค นะแค่นี้ สวัสดีครับผมวันนี้ PrePlay จะมาทดสอบในการถ่ายกล้องหน้านะครับตัววิดีโอสีสันเป็นไงบ้างก็ตามนี้เลยครับจะออก skin tone ออกอมเหลืองนิดนึงนะแต่คุณภาพก็คมชัดดีนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ PrePlay จะมาทดสอบในการถ่ายกล้องหน้านะครับตัววิดีโอสีสันเป็นไงบ้างก็ตามนี้เลยครับจะออก skin tone ออกอมเหลืองนิดนึงนะแต่คุณภาพก็คมชัดดีนะครับ พี่ก็ถ่ายมาเมื่อกี้ครับ ก็ถือว่าโอเคนะในใช้งานตัวนี้ มาดูครับของไตครับภาพนะครับก็จะมีการปรับนะครับ เป็นหมวด Beauty เห็นไหมมีตัวต้นฉบับ เห็นไหมครับมีสีมีคู่มีอะไรสว่างสามารถปรับฟิลเตอร์ได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะในการใช้งานกับตัวนี้แต่นะครับผมถ้าเราถ่ายก่อนไปอัพใน story ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเราไปอัพใน story หรือว่าถ่าย story เลยในตัว ไอ จี Story มันไม่ค่อยคมชัดเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูครับอันนี้พี่ถ่ายด้วยตัวกล้องนะครับที่อยู่เป็นกล้องสดเลยนี่มันเป็นแบบนี้นะครับมันมีใบหน้านะปรับใบหน้าได้นะครับผม นี่ก็ปรับได้ โทนสีก็สามารถปรับได้จะเอาอบอุ่นแบบนี้ นะครับก็ปรับได้แล้วแต่เราชอบครับบวกเพิ่มได้ครับดาวน์โหลดฟิลเตอร์เพิ่มได้นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะกับตัวนี้เห็นไหมเราสามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มนะครับในการใช้งานตัวนี้ นี่ สำหรับการอัพ ไอ จี นะครับ พีก็จะอัพ ไอ จี ให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าพีนะผมถ่ายรูปตรง ไอ จี Story เลยนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวพีขอถ่ายนะครับ อันนี้ถ่ายด้วยกล้องหน้าที่เป็น ไอ จี Story นะครับ เอาฟิลเตอร์แบบนี้แล้วกัน ถ่ายแบบฟิลเตอร์แบบนี้เนาะ นี่ครับ เอาแบบไหนดีล่ะ มันมีหลายแบบครับ นี่แล้วแต่แล้วแต่เราชอบครับจะเอาแบบไหน แต่มันก็อาจจะไม่คมสู้ iPhone นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ สวัสดีครับ PrePlay เห็นไหม อันนี้เห็นไหมครับสีมันจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็คมอยู่นะ แต่มันอาจจะไม่สู้ในตัวที่เราถ่ายเสร็จแล้วเรามาอัพครับ เมื่อกี้พีถ่ายมาใช่ไหมเดี๋ยวพีอัพให้ดู เห็นไหมครับ มันจะคมกว่า แนะนำว่าถ่ายก่อนค่อยไปอัพ ค่อยไปปรับก็ได้นะ ในการใช้งาน เดี๋ยวพี่ขอถ่ายให้ดูเลยนะครับ นี่ นี่ครับ มันจะออกเป็นแบบ มันจะไม่ค่อยคม เพราะว่าฟิลเตอร์ของ ไอ จี Story ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่เราก็ต้องถ่ายก่อนนะครับ ถึงจะดี แต่สำหรับคนชอบฟุ้งฟิ้งแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ในการใช้งานนะครับ กับการถ่าย ไอ จี Story นะครับ ส่วนครับผมกล้องหน้าตัวนี้ก็ถือว่าดีนะ ในการใช้งาน พี่รู้สึกว่าพี่ชอบกับตัวนี้นะครับผมสำหรับการถ่ายกล้องหน้า เห็นไหมครับว่ามันเป็นหมวดที่ปรับแต่งได้ แล้วก็กล้องหน้าผมว่ามันดีกว่าตัว iPhone ตัว สิบสี่ Pro Max ที่ผมใช้ แต่ในการถ่ายวิดีโออาจจะไม่สู้ฝั่งที่เป็น iPhone สิบสี่ Pro Max ในการเกลี่ยสีในการเกลี่ยสีอาจจะดีนะครับผมในตอนนี้ แต่พี่ชอบกว่านี้ครับ นี่ที่มันเป็นแบบ บางทีมันเป็นแบบหมวดที่ดีมาก ตรงนี้อยากให้ iPhone ใช้เหลือเกิน บอกตรง บางทีเราอยู่ไกลเนาะเราเซลฟี่คนเดียวแล้วก็ใช้งานแต่ วิดีโอนะครับผมให้ตัว iPhone สิบสี่ Pro Max ในการถ่ายนะครับผมกล้องหน้าที่เป็นถ่ายถ่ายหมวดภาพยนตร์ก็คือชัดดีนะ แต่ตัว iPhone ก็ถือว่าดีนะในการถ่ายนะครับ ซึ่งพีชอบมากจี้หมวดนี้พีก็ชอบมาก ในการถ่ายแล้วมันแบบเป็น portrait ของวิดีโอครับ นี่พีชอบมาก มันทำหน้าชัดหลังเบลอด้านหลังคือมันเป็นเหมือนหมวดภาพยนตร์ของ iPhone ถ่ายสูงคือเป็น Ultra เอช ดี หรือ สี่ เค ก็ถือว่าคุณภาพของ เอ ไอ ทำงานดีมากเลยครับ ซึ่งหมวดเยอะนะในการถ่ายนะครับผมของกล้องหน้า อันนี้ก็ดี ภาพยนตร์นี่จะมีทั้งสองกล้องครับผมให้เราปรับได้ทั้งหน้าของเราปรับเป็นมุมแบบนี้ นี่พีชอบ เห็นไหมครับ มันจะแบบนี้ ซึ่ง มันใช้งานได้จริงนะครับ เวลาเรารีวิวสินค้าเรา เร่งงานเราไม่อยากตัดอย่างเงี้ยมันก็โอเคมาก หมวดมีเยอะครับผมในการใช้งาน นี่ครับ ก็จะมีอาหารมีอะไรแล้วก็ถ่ายได้ อาหารก็สามารถถ่ายได้นะครับ แต่เป็นกล้องหลังนะ นี่ อาหาร เดี๋ยวพี่เอากล้องหน้าถ่ายอาหารเห็นไหมครับ มันจะเป็นกล้องหลังเพราะว่า เอ ไอ มันคมชัดด้วยกล้องหลัง กล้องหน้าก็จะมีพวก Portrait Video Portrait ภาพ แล้วก็การถ่ายวิดีโอแบบกล้องหน้าก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ PrePlay ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ